หาไม่มีในตลาดโลกแล้วอะเฮ้ยแบบโคตรเท่อะรู้สึกว่ามันเป็น toy car ที่มันแบบน่ามองอะดูสวยอะอยากได้เลยอะสวยจริงๆนะครับ
Character เนี่ยจะคล้ายๆกับเด็ก hyper ต้องการเล่นตลอดเวลาเข้าใจปะ
วันนี้เป็นวันที่สินตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้ทำคอนเทนต์คันนี้นะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถที่พิเศษจริงๆนะครับเบื้องหลังการออกแบบของเขาเนี่ยมาจาก WRC เลยนะครับนี่คือ GR Yaris นะครับเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเลยนะครับแล้วทุกครั้งที่สินได้นั่งหลังพวงมาลัยเนี่ยโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่แบบมีความสุขจริงๆครับก่อนจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Sinassada นะครับเป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณรถยนต์ทดสอบนะครับจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะที่เอา GR Yaris คันนี้มาให้เราเห็นกันนะครับด้านหน้าของ GR Yaris เนี่ยเราจะได้ตัวกันชนเนี่ยที่มีการออกแบบใหม่นะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่มีการปรับปรุงแล้วนะครับพอเป็นตัวปรับปรุงแล้วเนี่ยเราจะได้มีการปรับปรุงทั้งเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วก็ตัว performance ด้วยนะครับกันชนหน้าของเขาอะนะมันจะมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับกระจังหน้าของเขาเนี่ยเขามีชื่อการออกแบบไว้นะเขาชื่อว่า Unify Design นะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยมันดู clean มากขึ้นและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเราดูดีๆเนี่ยโป่งของตัวรถเนี่ยครับมันทำให้รถเนี่ยมันดู muscular นะมันดูแบบแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับสิ่งที่ผมชอบมากเลยอ่ะคือ shoulder line นะครับด้านหน้าที่แล้วก็ด้านหลังด้วยนะฐานล้อด้านหลังเนี่ยกว้างกว่าด้านหน้าเล็กน้อยด้วยนะครับทำให้เวลาเราขับทางตรงเนี่ยรถมันก็ stable มากๆด้วยนะแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่า Yaris ใช่ป่ะ GR Yaris แต่สิ่งที่แชร์กับ Yaris ญี่ปุ่นเลยเนี่ยคือแค่ไฟหน้านะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับนอกนั้นเนี่ยคันนี้เนี่ยมีอวัยวะนะครับเป็นของตัวเองหมดเลยนะครับแล้วก็ใช้ lightweight material ในในตัวรถเนี่ยหลายจุดเลยนะครับเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหน้านะครับประตูซ้ายขวานะแล้วก็มี forged carbon ที่หลังคาใช่ป่ะแล้วก็ฝากระโปรงท้ายนะครับใช้เป็นตัวอลูมิเนียมหมดเลยนะครับน้ำหนักรวมของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณตันสองนิดๆเองอ่ะเบามากๆนะครับกับแรงม้าที่ให้มานะสูงถึงสองร้อยแปดสิบแรงม้านะครับแรงบิดเนี่ยสูงถึงสามร้อยเก้าสิบนิวตันเมตรนะครับพอมีการปรับตัวกันชนใหม่แล้วเนี่ยครับก็จะมีหม้อน้ำนะครับที่มีแยกซ้ายขวานะตรงนี้นะทำให้ระบบ cooling ตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัว intercooler ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยก็จะเขาเรียกว่ามีพ่นสีด้วยนะว่า GR โฟร์ นะครับเท่มากๆเลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราขับรถไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่ากำลังมัน drop แล้วอัดเยอะๆอารมณ์เหมือนเราไปลง track อ่ะมันจะมี ไอ ซี Spray มาให้นะหรือว่า Intercooler Spray นะครับอันนี้เนี่ยสามารถที่จะกดนะครับแล้วตัวรถเนี่ยจะฉีดน้ำเข้าไปที่ตัวอินเตอร์คูลเลอร์นะครับเพื่อที่จะให้ตัวเครื่องยนต์เนี่ยดูดอากาศนะครับหรือว่าตัวเทอร์โบเนี่ยดูดอากาศที่มันเป็นอากาศเย็นเนี่ยให้เข้าไปได้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องมันร้อนมากๆเนี่ยกำลังมันอาจจะ drop ได้อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาตัว performance ของตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้ stable มากขึ้นนะครับไฟหน้าของเขาเนี่ยเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้สินว่ามันดูเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะครับไฟหน้าเขาเนี่ยมี auto high beam ด้วยนะครับสามารถที่จะเปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติได้ด้วยอันนี้ทำงานคู่กับ เอ ดี เอ เอส เนาะตรงนี้นี่เป็นช่องระบายอากาศจริงๆนะครับสามารถที่จะรีดอากาศเนี่ยออกมาจากตัว cooler ตรงนี้เนี่ยทำให้การ ประคองรถเนี่ยในความเร็วสูงเนี่ยมันก็ทำได้ดีด้วย อันนี้ช่วยให้เกิด downforce นะครับ แล้วก็รถเนี่ย stable เวลาเราขับเร็วๆนะครับ ล้อนี่เป็น บี บี เอส Forged นะครับ Made in Japan นะ เป็นล้อ Forged น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ตัวยางที่ให้มาเนี่ยให้ยาง Pilot Sport โฟร์ เอส มาเลย ให้ยางมาดีมากๆนะครับ รวมถึงตัวเบรกเนี่ยที่ให้มาเนี่ยเหมือนใน GR Corolla เลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ สี่ pot นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ สอง pot นะครับ ขับมาเร็วๆเนี่ยเบรกตัวนี้นี่คือสำหรับสินนี่คือโอเคนะครับ จบเลยนะ แต่ว่าใน Corolla เนี่ยแอบอาจจะไม่พอเพราะว่ากำลังอันนั้นเขาเยอะกว่า แล้วก็น้ำหนักตัวรถที่อาจจะเยอะกว่า แต่ว่าพอมาขับใน GR Yaris แล้วอะสินรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะครับ ถือว่าสมดุลมากๆเลย แล้วก็สังเกตดีๆว่า shoulder line ของเขาที่บอกได้บอกไปอะมันจะมีการขยายออกมาจากตัวถังประมาณหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าฐานล้อเขาเนี่ยถูกขยายออกมาเนี่ยรับกับด้านหลังเห็นปะด้านหลังเนี่ยก็จะมี shoulder line ที่แบบว่ารับกับตัวดีไซน์ด้านหน้าตรงนี้ผมชอบมากเลยทำให้ดีไซน์มันอะมันดูป้อมๆน่ารักน่ารักนะแล้วก็ตรงตัวรถเนี่ยครับมันเป็นทรงคูเป้นะแล้วมันไม่ได้เป็นคูเป้ธรรมดามันเป็นแบบแฮชแบ็กอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบหาไม่มีในตลาดโลกแล้วอะสินรู้สึกว่ามันเป็น toy car ที่มันแบบน่ามองอะคือสินรู้สึกว่าสิน enjoy ที่จะมองมันมากกว่า GR Corolla นะเส้นสายมันนี่ดูลงตัวกว่าเยอะเลยนะครับพอมันเป็นโครงคูเป้อะเราได้กระจก frameless ด้วยเว้ยเฮ้ยแบบโคตรเท่อะดูดิเจ๋งมากนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยเราจะได้กระจกเขียวมาจากโรงงานเลยตามสไตล์รถนำเข้าญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ด้านหลังเนี้ยจะได้เป็น privacy glass นะครับก็เหมือนรถนำเข้าญี่ปุ่นอารมณ์เหมือน GR Corolla ที่เราทำกันไปเลยคือโทนสีกระจกเนี่ยจะได้เป็นแบบนี้มาเลยนะครับก็ทำให้ตัวรถเนี่ยแม่มันดูแพงเนาะดูสวยอยากได้เลยอะสวยจริงๆนะครับ Comfort Access เนี่ยมีมาทุกบานเลยนะครับโครงสร้างของตัวรถเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่เหมือนใน GR Yaris ก่อนปรับโฉมนะแต่ว่ามีการ add นะครับตัว Spot Welding เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะทำให้เขาเรียกว่า body rigid ของตัวรถเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเข้าโค้งต่างๆเนี่ยการตอบสนองของตัวโครงสร้างนะครับที่มันผสานไปกับตัวช่วงล่างแล้วอะทำให้รถเนี่ยมันนิ่งมากๆเลยนะครับอันนี้โอ้โหเจ๋งจริงนะครับระยะความยาวของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับส่วนความกว้างเนี่ยกว้างกว่า GR Corolla นิดนึงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้า มิลลิเมตรนะครับก็ทำให้เวลาเราขับในเมืองเนี่ยมันเป็นรถที่ให้ความคล่องตัวสูงมากๆเลยนะครับพร้อมกับระบบขับเคลื่อน จี อาร์ โฟร์ นะครับถึงแม้ว่าตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยฐานล้อสั้นๆแบบนี้นะเป็นระบบขับสี่ด้วยสินว่ามันเป็น feeling ที่แปลกมากเลยปกติสินขับรถไซส์เนี่ยก็จะเป็นรถขับหน้าซะส่วนใหญ่นะครับเช่น Mini Cooper เอ่อ Mini เจ ซี ดับเบิลยู อะไรอย่างเงี้ยที่เคยขับอ่ะแต่พอเป็นขับสี่แล้วอะโอ้โหเวลามันไปอ่ะมันจิกถนนดีจริงๆเลยนะครับอันนี้เจ๋งมากๆเลยแล้วก็ forged carbon ด้านบนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราแกะ wrap ข้างบนตรงนี้ออกนะครับเราจะเจอว่ามันจะเป็น forged carbon เหมือนใน GR Corolla เลยนะครับมันจะมาแนวดิบๆเลยนะครับด้านท้ายของตัว GR Yaris เนี่ยรอบนี้เนี่ยเราจะได้ light bar แบบเต็มคันแล้วนะก่อนหน้านี้เราจะได้แค่เสี้ยวเดียวใช่ปะมันดูไม่ค่อยเต็มแต่พอมีการปรับนะครับในเรื่องของ minor change แล้วอะสิรู้สึกว่าพอมันใส่ไปเป็นไฟเต็มแบบเนี้ยโอ้โหมันเท่จริงๆเลยนะครับและที่สำคัญพอด้านหลัง เป็นไฟเต็มแล้วอะโลโก้ Toyota ไม่มีแล้วนะ เขาจะติดแค่ GR Yaris เฉยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น key การออกแบบที่แบบเฉพาะเลย ไม่มีโลโก้ Toyota ถือว่าเป็นคันแรกเลยปะในใน line up ของ Toyota ที่มันไม่มีโลโก้ Toyota โอ้โห เจ๋งมากๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยเราจะเจอสัญลักษณ์ จี อาร์ โฟร์ นะ ที่เป็น Black Badge นะครับทำให้หน้าตาเขาเนี่ยมันดูเท่จริงๆนะ สีของตัวรถเนี่ยมันจะมีให้เลือกหมดสี่สีนะ มีสีขาว สีดำนะครับ แล้วก็สี Precious Metal นะครับ อันนี้เป็นสีที่เป็นสีใหม่อะสำหรับ Toyota เลยอะไม่ว่าจะเป็น Camry อย่างเงี้ยเราก็จะได้ Precious Metal เหมือนกันนะครับ พอใส่สี Precious Metal เข้าไปอะสินว่ามันเล่นแสงเล่นอะไรมันดีทำให้ตัวรถเนี่ยมันมีมิติเนาะ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนซื้อสีดำไปหรือสีขาวไปเวลามันเจอแสงอะถ้าเกิดเรามองด้านข้างไปครับมันจะแบนหมดเลยนะ มันจะแบบเล่นแสงเงาไม่ดีเท่าสี Precious Metal เนาะเห็นว่าสี Precious Metal เนี่ยเป็นสีที่แบบสวยมากๆนะ พอลงมาในตัว GR Yaris แล้วเนี่ยทำให้รถเนี่ยมันดูดุดันมากขึ้นเยอะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแฮชแบ็กนะครับ เราก็มีพื้นที่ใช้สอยมาให้เนี่ย ใช้ได้เลยนะเนี่ย อันนี้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ลิตรนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ของ daily use ประจำวันทั่วๆไปเนี่ยได้แบบสบายๆเลยนะครับ แผงกั้นสัมภาระด้านหลังเนี่ย เวลาเราไม่ใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะม้วนเก็บได้ด้วยนะ เขาออกแบบมาแล้วนะว่าแบบมันสามารถที่จะม้วนเก็บได้นะครับ ก็แบบพับๆม้วนๆไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แล้วก็ด้านล่างนี้เราจะเจอตัวแบตเตอรี่นะครับ สิบสอง โวลต์นะไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีถังน้ำอันนึงเนี่ย ถังน้ำเนี้ยคือถังน้ำของ ไอ ซี Spray นะครับ หรือว่า Intercooler Spray นะ อันนี้ใส่น้ำอย่างเดียวนะครับ ห้ามใส่น้ำยาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เวลาเราพับเบาะไปแล้วเนี่ย นี่ดู capacity การใช้งานของเขา เป็นไง ตะปุกตะปิกน่ารักนะครับ สามารถใส่ของสัมภาระได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็สมรรถนะก็ดีนะครับ ถ้าเกิดเบาะหลังเนี่ยเราเข้าไปนั่งจริงๆ จะใส่ผู้ใหญ่ได้สองคนนะครับ แล้วก็นั่งได้ชั่วครั้งชั่วคราวประมาณนึง แต่ว่านั่งสบายกว่ารถแฮชแบ็กทั่วๆไปแน่นอนนี่สิน confirm นะครับ ก็พับเบาะเนี่ยก็พับจากตัว handle ปรับพนักพิงนะครับของตัวรถเนาะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้าวขึ้นไปแบบนี้นะ โอ้โห material ด้านในเนี่ยเราจะได้เป็นหนังสังเคราะห์แต่ว่าไม่มีผ้า suede นะครับเบาะหลังเนี่ยแต่ว่านั่งสบายมาก confirm นะครับนั่งสบายจริง แล้วก็ armrest นะถึงแม้ว่าจะไม่มีให้เนี่ยตามสไตล์รถคูเป้เลยดูดิเขาเว้าช่องตรงนี้มาให้เอาไว้วางของเว้ยเจ๋งมากนะครับ แล้วก็เวลาเราพับเบาะกลับมาแล้วเนี่ยมันจะไม่กลับไปในตำแหน่งที่ตอนแรกอะเนาะอาจจะต้องมีการปรับให้เข้าที่เข้าทางอีกสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ตัวกระจกตรงเนี้ย ของตัวชิ้นหลังตรงเนี้ยนะครับ เวลานั่งมันไม่อึดอัดเนาะทั้งที่ด้านนอกมันดีไซน์มันดูแคบมันดูเล็กนะแต่มานั่งจริงๆเนี่ยเออดูโอเคเลยนะครับและที่สำคัญ เบาะหลังเนี่ยมี ISOFIX มาให้สองจุดด้วยนะเก๋ไหมสำหรับพ่อบ้านสายซิ่งนะครับแบบพาคุณลูกไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดที่แบบ เออดีอะเวลาเอาไปใช้งานนะครับ อยากจะซิ่งตอนกลับบ้านส่งลูกเรียนเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
ก็สามารถที่จะทำได้ครับ ตัว diffuser ด้านหลังเนี่ยแหมมันให้ความสปอร์ตนะแล้วก็ท่อเนี่ยออกคู่ด้วยนะครับสำนักแต่งบางสำนักนะเวลาซื้อไปเพื่อนๆซื้อไปบางคนจะเห็นนะเขาไปเปลี่ยนเป็นท่อกลางก็มีนะท่อกลางเขาเข้านะสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นว่าสองท่อนี้ก็ดูเท่ดีนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่า feeling การขับขี่ของ GR Yaris จะขับสนุกขนาดไหนแล้วก็จะมันขนาดไหนครับโอ้ความพิเศษของ GR Yaris เนี่ยมันมีความแปลกนิดนึงนะครับกติกาของ WRC เนี่ยคือต้องเอารถถนนเนี่ยเป็น modify เป็นรถแข่งใช่ปะของ Toyota เนี่ยคือเอารถแข่งนะครับสร้างขึ้นมาเลยเพื่อที่จะเป็นรถแข่งที่ไปแข่งในรายการของ WRC แล้วค่อยมา convert เป็นรถถนนคราวนี้เนี่ยโครงสร้างต่างๆเทคโนโลยีงานวิศวกรรมมันก็เลยได้มาจาก WRC เต็มๆเลยอันนี้คือความพิเศษเลยนะครับใน GR Yaris เนี่ยนั่งสบายกว่าใน Gr Corolla แปลกไหมทั้งๆที่เป็นตัวฐานล้อสั้นกว่านะครับเพราะว่าในตัว Gr Corolla เนี่ยมีการปรับตัวช่วงล่างเนี่ยหลายจุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว trailing arm นะที่มีการเพิ่มจุดยึดเนี่ยขึ้นมาสูงขึ้นนะครับสามสิบมิลลิเมตรนะครับมีการเปลี่ยนตัว rebound spring ในตัวโช้คนะทำให้เวลาเราเข้าโค้งใน GR Corolla เนี่ยการให้ตัวของตัวช่วงล่างเนี่ยมันน้อยนะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของ stiffness ที่มันแบบดีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างด้วยว่ามันมาจากรถถนนเขาเนี่ยเขาก็เลยมีการปรับจูนค่อนข้างเยอะแต่ในตัว GR Yaris เนี่ยช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Multi-Link นะครับพร้อมกับโช้คอัพเนาะทุกอย่างเนี่ยเป็น mechanic หมดนะครับตัวสปริงเนี่ยก็ค่า K เขาค่อนข้างสูงนะเหมาะสมนะครับสอดคล้องไปกับตัว performance ของตัวเครื่องยนต์นะครับปรับจูนให้เหมาะสมกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าไม่เซ็ตช่วงล่างมาแข็งเนี่ยเอาไม่อยู่แน่นอนนะครับตัวเครื่องยนต์ของตัวรถเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับพร้อมกับหัวฉีด ดี โฟร์ เอส ที นะครับเป็นหัวฉีดที่ออกแบบมาสำหรับตัวเครื่องยนต์เทอร์โบของ Toyota เลยนะครับแล้วก็มีระบบ Turbo Charger มาให้ด้วยนะครับตัวแรงม้าของตัวเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตรนะมีการอัปเกรดนะครับตัวสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์เนี่ยมาจาก GR Yaris นะก่อนหน้านี้ด้วยนะครับตัวเกียร์เนี่ยที่ให้มาเนี่ยรอบนี้ไม่มีเกียร์ manual ให้เราเลือกแล้วนะครับเขาจะ fix มาเป็นตัวเกียร์ออโต้หมดเลยนะครับตัวเกียร์เนี่ยคือ GR ดี เอ ที นะครับหรือว่า Gazoo Racing Direct Automatic Transmission นะครับแปด speed นะครับซึ่งความพิเศษของเกียร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ที่ถูกพัฒนานะครับในรายการแข่งขัน Endurance นะครับเช่น ไทคิว นะครับหรือว่าจะเป็น Idemitsu Endurance อย่างเงี้ยเขาก็จะเอาเกียร์พวกนี้เนี่ยมาทดสอบในสนามแข่งซึ่งเทคโนโลยีหลายๆรุ่นเลยนะไม่ใช่แค่ GR Yaris นะครับจะถูกพัฒนานะครับภายใต้สถานการณ์การขับขี่ที่โหดร้ายมากๆมีการเค้นในเรื่องของสมรรถนะตัวเครื่องยนต์มีความเขาเรียกว่าความกดดันนะของตัว component ต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ผลลัพธ์เนี่ยออกมาเนี่ยเราได้ใช้กันเนี่ยคืออะไรที่มันทนทานที่สุดนั่นเองนะครับคนที่ซื้อ GR Yaris ไปเนี่ยสินว่ามันไม่ได้ซื้อแค่ตัวรถนะครับดีไซน์เขาเรียกว่าสมรรถนะอย่างเดียวเราจะได้ในเรื่องของคอนเซปต์การออกแบบนะครับตำนานแล้วก็เรื่องราวการพัฒนาตัวรถด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณค่าที่มันแบบแพงมากๆเลยนะครับ story เขาเนี่ยเป็น story ที่แบบมันหาที่ไหนไม่ได้อะใน รถในตลาดณเวลานี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าเป็นรถที่สร้างมานะครับสำหรับ คนที่มี car enthusiast จริงๆนะครับระบบขับเคลื่อนของ GR Yaris เนี่ยเราจะได้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับหรือว่า GR โฟร์ นะอันนี้เหมือนใน Gr Corolla เลยนะครับความพิเศษของ GR โฟร์ เนี่ยเราจะได้การขับเคลื่อนแบบ rear bias นะครับเขาเรียกว่าอรรถรสในการขับขี่เนี่ยแล้วแต่เราจะปรับเลยอันนี้ถือว่ามีการปรับที่แบบหลากหลายคือมันไม่ได้ fix ว่าหน้าหลังเนี่ยต้อง ห้าสิบ ห้าสิบ ตลอดเวลาเนาะอันนี้เราสามารถเลือกปรับได้นะครับในโหมดของ GR โฟร์ นะครับซึ่งมีให้เลือกปรับบริเวณคันเกียร์ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น normal นะครับ track นะครับแล้วก็ gravel นะตัว GR โฟร์ นะครับในโหมด normal เนี่ยเราจะได้กำลังการขับเคลื่อนเนี่ยล้อหน้าเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้านหลัง สี่สิบ เนาะแล้วพอเป็น track แล้วเนี่ยด้านหน้าเป็น สามสิบ ด้านหลังเป็น เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็ gravel เนี่ยเราจะได้การขับขี่นะครับหน้าหลังแบบสมมาตรนะครับหรือว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นั่นเองนะครับทำให้อรรถรสในการขับขี่เนี่ยมันไม่น่าเบื่อเลยอ่ะคือเราสามารถที่จะปรับได้ว่าเฮ้ยอยากได้ล้อหลังขับเยอะหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีก feel นึงนะถ้าเกิดว่าเอาเอาล้อหน้าเยอะหน่อยเวลาขับมันก็จะเป็นอีก feel นึงอีกนะครับอันนี้เนี่ยทำให้คนที่ขับรถแล้วแบบขี้เบื่ออะไรแบบนี้เนี่ย แหมครับแล้วคันนี้มันสนุก enjoy กับมันจริงๆเนี่ยและที่สำคัญพอมันเป็นขับสี่แล้วเนี่ยเวลาอัตราเร่งการเข้าโค้งต่างๆเนี่ยเวลามันจิกถนนนะนะโอ้โห มันดูดถนนดีจริงๆเลยอ่ะขับโคตรมันเลยนะครับแบบดีมากๆเลยนะครับโอ้โหเขาปรับเกียร์มาเขาบอกเป็น torque converter แบบคลัตช์เดี่ยวนะสินว่านะเขามีจุดประสงค์รู้ป่ะที่ Toyota เองเลือกที่จะทำตัวเกียร์อัตโนมัติแบบเป็นคลัตช์เดี่ยวแบบนี้เนี่ยคือหนึ่งคือมันไม่ซับซ้อนในการผลิตนะครับแล้วก็สองเนี่ยคือมันทนทานนะมันจะไม่เหมือน double clutch ใน ฝั่งยุโรปนะไม่ว่าจะเป็น Audi หรือว่าจะเป็น Volkswagen อันนั้นจะเป็น double clutch เวลาการต่อเกียร์มันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกว่าแน่นอน dual clutch ได้เปรียบกว่าแน่นอนนะครับในเรื่องของการต่อเกียร์ในเรื่องของการขับขี่แต่ใน torque converter แบบ single clutch แบบนี้เนี่ยมันจะช้ากว่า dual clutch แน่นอนแต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันได้เรื่องความทนทานนะครับง่ายต่อการ maintenance อะไรแบบนี้การเก็บเสียงภายในตัวรถเนี่ย GR Yaris เนี่ย Gr Corolla เก็บเสียงดีกว่าแต่ใน GR Yaris เนี่ยรู้สึกว่าเสียงมันจะค่อนเข้ามาใน cabin ค่อนข้างเยอะนะครับเข้ามาเนี่ยสิ่งที่ spot อย่างแรกเลยเนี่ยคือแดชบอร์ดเว้ย ไอตัวเนี้ยไอที่ก้อนใหญ่ๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราจะได้แดชบอร์ดเดียวกับ Yaris ญี่ปุ่นนะคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ว่าพอมีการปรับในเรื่องของดีไซน์เนี่ยหรือว่าเป็นเวอร์ชันที่สองแล้วเนี่ยเขาจะปรับแดชบอร์ดตรงนี้ใหม่นะครับเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็น Rally Inspire นะทุกอย่างเนี่ยจะถูกปรับให้โค้งเข้าหาคนขับหมดเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับหลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหพี่ดีไซน์เขาดูทื่อมากเลยอ่ะมันดูแข็งไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้ว Toyota เองเขาตั้งใจนะครับที่จะออกแบบตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาอยากให้คนที่ซื้อ GR Yaris ไปเนี่ยหรือว่าเป็นเจ้าของ GR Yaris เนี่ยได้รับนะครับ sense ของการเป็นเขาเรียกว่านักแข่งของ WRC จริงๆว่ามันเอื้อประโยชน์นะครับในเรื่องของการแข่งขันจริงๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแดชบอร์ดตรงนี้เขามีชื่อเรียกด้วยนะเขาเรียกว่า Driver Centric Cockpit นะครับอารมณ์เหมือนเป็นเราเป็นนักแข่งจริงๆอ่ะเออแม่งเจ๋งจริงนะครับแล้วก็เกียร์นะครับต่างๆทุกอย่างเนี่ยถูกวางในตำแหน่งที่ เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ make sense มากๆ สิ่งเข้ามาในรถเนี่ยถ้าเกิดใครที่ขับรถปกติอยู่เข้ามาใน GR Yaris เนี่ยไม่จำเป็นที่ต้องปรับตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ common มากๆนะครับใช้งานได้ง่ายจริงๆนะครับ ตัวปรับอากาศของเขาเนี่ยเป็นตัวปรับอากาศ สอง โซนด้วยนะ แยกซ้ายขวาด้วยนะครับ อันนี้ดีงามมากๆ เวลาเราต้องโดยสารกับผู้โดยสารตอนหน้าอีกท่านหนึ่งนะแล้วก็หน้าจอ ที เอฟ ที หลังพวงมาลัยเนี่ยขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ก็บอกข้อมูลต่างๆ อย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ แล้วก็แรง G อุณหภูมิ พวก wastegate ต่างๆ อุณหภูมิน้ำมัน อุณหภูมิน้ำอะไรเงี้ย สามารถจะดูได้นะครับ หน้าจอตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็ยังมีมาให้เว้ย ทั้งที่หน้าตาเขาดูดิบมากเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจออ่า infotainment นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเล็กไปหน่อยนึงนะอะไรเงี้ย แต่สินว่ามาขับใช้งานจริงๆ ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับการใช้งานนะครับสินว่าโอเคเลย feeling การขับขี่โดยรวมเนี่ยใน GR Yaris เนี่ยสินรู้สึกว่ามันมีความขี้เล่นนะ ออกตัวเวลาโยนโค้งโยนอะไรหลังมันจะ happy tail มากกว่านะครับสินรู้สึกว่าท้ายเขาเนี่ยเบามากนะ ซึ่งค่าแรงดันลมยางเนี่ยทางโรงงานเนี่ยเขาเซตมานะ ด้านหน้าเนี่ยเขาให้เติม สามสิบสาม พี เอส ไอ นะ ด้านหลังให้เติม ยี่สิบเก้า เองนะ เพื่อที่จะให้โหลดน้ำหนักครับกดลงไปที่ตัวยางให้ได้เยอะที่สุดนะครับเขาก็เลยให้ใส่ลมยางด้านหลังเนี่ยอ่อนนิดนึงนะครับ คันนี้เนี่ยมี ที พี เอ็ม เอส มาให้ด้วยนะ สามารถที่จะดูค่าลมยางได้นะครับแบบ real time เลยนะครับ ตัวเบาะที่ให้มาเนี่ยเป็นเบาะเหมือนใน Gr Corolla เลยนะครับ นั่งสบายมาก support ดีมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ ventilated seat มาให้เนี่ย การระบายอากาศเนี่ยนั่งแล้วเนี่ยไม่ร้อนเลยนะครับ เพราะว่าใช้ผ้าดีมากๆนะครับ ตัวผ้าเนี่ยหรือว่าผ้า suede ของเขาเนี่ยได้มาจากบินนอบนะ เป็นบริษัทนะครับที่ผลิตผ้านะครับในอุตสาหกรรมยานพาหนะต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟชินคันเซ็นนี่นะครับหรือว่าจะเป็นยานพาหนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบรถยนต์นั่นนี่อะไรเงี้ยบินนอบทำหมดพวงมาลัยของตัวรถเนี่ยเราจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ อี พี เอส นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะอัตราทดเนี่ยก็ตามความเร็วด้วยนะ weight น้ำหนักมาโอเคเลยนะครับรัศมีวงเลี้ยวของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดหก เมตรนะครับใช้งานในเมืองเนี่ยกับรถได้สบายๆและที่สำคัญเวลาเราขับในเมืองเนี่ยเวลามันมุดนะด้วยความที่รถเนี่ยทรงมันเล็กมากนะกระทัดรัดอะไรแบบเนี้ยสินว่าขับในเมืองเนี่ยแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวไปดูศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่าศูนย์ถึงร้อยใน GR Yaris เนี่ยจะกระแทกออกมันขนาดไหนนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจขนาดไหนครับเดี๋ยวดูศูนย์ถึงร้อยใน GR Yaris กันนะครับเดี๋ยวสินจะปรับเป็น Sport Mode นะครับแล้วก็ จี อาร์ โฟร์ เนี่ยสินจะปรับเป็น Track นะครับเพื่อที่ให้เพื่อนๆดูความโหดร้ายของระบบขับเคลื่อนของเขานะ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ ร้อยแล้ว คือสินอยากจะบอกว่าอัตราเร่งเวลามันออกตัวเนี่ยคิดถึงรถรุ่นไหนรู้ป่ะ ที ที อาร์ เอส เว้ยที่เคย test ไปเมื่อนานมาแล้วอ่ะโอ้มันกระแทกออกให้ดึงนี่ขนลุกเลยเนี่ยเว้ยขนลุกเลยถังน้ำมันของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตรนะครับน้ำมันสินว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคันนี้เนี่ยทำได้ดีกว่า GR Corolla นะครับด้วยความที่รถอาจจะเบากว่าด้วยนะครับสินทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับแล้วก็สินรู้สึกว่าในระยะทางที่ขับเนี่ยพอๆกันนะครับ ใน GR Yaris เนี่ยกินน้ำมันน้อยกว่านะระบบความปลอดภัยเนี่ยให้ Toyota Safety Sense มาด้วยนะ Pre Collision Warning นะครับเอ่อ Lane Keeping Assist ต่างๆนะครับแล้วก็การประคองรถอยู่ในเลนด้วยนะเราได้ Adaptive Cruise Control ด้วยโอ้โหนี่ใน GR Yaris นะครับเปลี่ยนเกียร์ไวมากนะนี่เดี๋ยวทดสอบไปดูลองดูปุ๊บการเกียร์ห้าอยู่ใช่ปะเส้นตัดตบมาสี่เนี่ยเห็นปะแต่ว่าตามสไตล์ Paddle อ่ะมันจะมี safe mode ให้ตัวเขาเองอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเราปรับเกียร์ต่ำเกินไปนะมันจะไม่มันจะไม่ให้เราปรับอยู่ละถ้าเกิดอยู่ในเขาเรียกว่ารอบเครื่องที่มันไม่เหมาะสมอะไรแบบเนี้ยเขาเรียกว่าจะมีเขียนซอฟต์แวร์ครับ save ตัวเกียร์มาให้เราไม่ต้องห่วงว่าตบไปแล้วจะเป็นอันตรายไหมอะไรเงี้ยเกียร์จะพังหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขามีตัวซอฟต์แวร์มาให้นะครับไม่ต้อง worry นะครับโหมดการขับขี่ของตัวรถเนี่ยมีมาให้เราเลือกใช้นะครับสามโหมดเหมือนในรถ Toyota ปกติเลยนะมี Eco Normal นะครับแล้วก็ Sport นะครับแต่ว่า Eco เขาเนี่ยสินปรับแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หน่วงขนาดนั้นนะใช้งานเพื่อที่จะเหมือนเป็น long cruise มากกว่าส่วนตัวสินชอบใช้โหมดเนี่ยเวลาเราขับทางไกลแต่ว่าพอเราปรับเป็น Sport แล้วเนี่ยการเปลี่ยนเกียร์การต่อเกียร์เนี่ยมันกระแทกแรงขึ้นนะสินรู้สึกว่าการเปลี่ยนเกียร์มันจะปากปากลำโพงที่ให้มาภายในตัวรถเนี่ยโอ้โหให้มาเยอะเหมือนกันนะลองนับดูแล้วเนี่ยด้านหน้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณเจ็ดตัวได้นะครับด้านหน้าแล้วก็มีด้านหลังตัวนี้อีกสองตัวนะครับบริเวณเบาะหลังเนาะกระจกมองหลังของเขาเนี่ยนะครับใน GR Yaris เนี่ยจะมีระบบปรับแสงอัตโนมัติมาให้นะครับแล้วก็เวลาเราขับแล้วเนี่ยสิรู้สึกนะสิรู้สึกว่าเวลาเรามองไปด้านหลังแล้วว่าไอ้กระจกมองหลังเขาอะด้วยความที่แบบทรงมันเป็นทรงคูเป้แล้วมันกดนิดนึงเนี่ยมันจะมองลำบากนิดนึงนะครับด้วยความที่ทรงมันดูสปอร์ตมากๆแบบนี้เนี่ยสินก็เข้าใจได้นะว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดในการใช้งานตรงนี้เล็กน้อยนะครับแต่สินเชื่อว่าคนซื้อ GR Yaris ไปไม่มายหรอกอ่ะแล้วใครจะเหมาะกับ GR Yaris นะคนหนึ่งเลยอยากได้มากคนที่หลงไหลนะครับในเรื่องของ Story Motorsport นะครับเขาจะมีวลีคำหนึ่งมานะครับชื่อว่า from circuit to the road นะครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาใช้สถานการณ์การแข่งขันเนี่ยมาพัฒนารถยนต์ที่วิ่งอยู่บนถนนนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคีย์การพัฒนารถเลยนะของ Toyota ณเวลานี้เลยนะครับคุณจะ enjoy กับรถได้ทุกวันจริงๆแล้วคุณจะรู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับเวลามีรถคันนี้เนี่ยจอดอยู่ในโรงรถของคุณครับโอ้โหเป็นรถที่ขับแล้วรู้สึกพิเศษจริงๆนะครับแล้วก็ขับไปไหนเนี่ยเรียกว่ามีแต่คนมองนะครับสำหรับราคาของ GR Yaris นะครับราคาอยู่ที่ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคานี้เนี่ยจะรวม GR Service Package นะครับนานถึง สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลนะครับครอบคลุมตัว Roadside Assistance เนี่ยนานถึง ห้า ปีนะครับแล้วก็มี GR Track Experience ให้กับทางลูกค้าด้วยนะใครที่ซื้อ GR ไปเนี่ยรับรองได้มีกิจกรรมทดสอบรถนะครับกิจกรรมแบบลง track อะไรเงี้ยสนุกสนานแน่นอนนะครับแล้วก็ ได้ตัว GR s u v e n i r ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับเสื้อผ้าต่างๆแล้วก็มีของกระจุกกระติกนะครับจาก GR ให้กับทางลูกค้าด้วยครับวันนี้ต้องขอบคุณรถยนต์ทดสอบนะครับจาก Toyota Motor ประเทศไทยด้วยนะที่เอา GR Yaris คันนี้มาให้เราเห็นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการเดินทางความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ